ค่าตัว สามล้านบาท ดูครับดูครับ ดูเจ้าบิ๊กอุบล
อ่ะ
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ไปยัง
ผสม หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรมันนี่
นี่มันควร
ดูตัวเจ้าบิ๊กอุบลครับ
เขาเดินประกวดได้ดิ
สวยงาม สวยงาม หล่อมากเจ้าบิ๊กอุบล
ยืนตรง ยืนตรงขาหลังตรง
หล่อมากเลย
ขาหลังตรงยืนตรงขาหลังตรง
ดูเจ้าบิ๊กอุบลครับ เจ้าบิ๊กอุบล
โอ้ยบักสร้างหน่อย
สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก
หกสิบหก
ดูลำตัวเจ้าบิ๊กอุบลครับ
น้ำหนักจะตันนี่ตันเท่าไหร่
ตันกว่าค่ะพ่อพันเอ็ด
หนักหนึ่งตัน
ตันเอ็ด
บิ๊กอุบลนี่ได้ถ้วยแจ็คแชมป์แล้วครับนี่
สองแชมป์ละจ้า
นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับ สองแชมป์แล้วครับ เบอร์บอกเบอร์โทรนะครับ ถ้าเพิ่นได้ติดต่อมาผสมหน้าฟาร์ม
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สามหกเก้า
สามหกเก้า
แปดห้าสองเก้าค่ะ
ร้านแซมนะไป
แปดห้าสองเก้า
เซียนคมค่ะ
เซียนคมนะครับ
กลุ่มควายใหญ่
นี่เพิ่นบ่อยู่ค่ะเพิ่นไปผสมเทียมค่ะ
เจ้าของเพิ่นมาอยู่ครับมื้อนี้ เบิ่งครับ เบิ่งครับ
เนี่ยยืนตรงๆอ้าวขาตรง
ดูความสูงครับหนึ่งร้อยหกสิบหก
ขาตรงตรง
ดูขาครับ ดูขา ดูลำตัวครับ
ปีสิบเดือนครับรอรอ
สองปีกับอีกสิบเดือนนะครับ
เดี๋ยวพอน้าเบียงว่า
ควายตัวนี้
แล้วก็เป็นงานเอาประกวดขึ้นมา
เอาเบิ่งให้รอบ เบิ่งรอบๆเลยครับนี่ ราคาสามบาท สามล้านบาท ไม่ได้ยินนะครับ
สามล้านบาทก็เลย
<laughs> สามล้านนี่บ่ได้ยินนะครับ
สิบล้าน
ผสมหนาฟาร์ม
ลูก
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
ถูกได้เกษตรกรนะครับเกษตรกรนี่เขาสมเป็นหมื่นหมดเลยพักที่เตี้ย
ค่ะมันพักมันนี่ก็ได้หามือละพักแต้มที่สิบแปดแล้วนี่ก็เอาน้องเพิ่นออกผสมแทนน้องเพิ่นตัวพูดหัวใหญ่กำแพงค่ะลืมกันบ่ได้
มีจักโตนะครับตัวผู้
สามค่ะ
มีสามโตนะครับ
ค่ะนี่ก็ที่อุบลอีกคนนึงก็ไอ้นี่มงคลค่ะไปคว้ารางวัลที่สองมามาหัน
อืม
งานขาดสกลค่ะคุณลูกผสมค่ะให้บิด
อันนี้ได้จักถ้วยแล้วครับบิ๊กอุบลนี่
สองถ้วยก็สามเจ็ดสิบบาทค่ะ
สองถ้วยกับสามเกียรติบัตรเนาะ
คนที่เวลาไปสนามปานใดหรอกค่ะเพราะว่าผสมหลาย เน้นผสมแห้ง
นี่หาเงินอย่างเดียว
ว่า
หาเงินอย่างเดียวนะครับนี่
มันไม่มีตัว
เจ้าบิ๊กอุบล สามล้านบาทไม่ได้ยินนะครับ ขอความบอก เบื้องดากนะครับ เบื้องดาก เบื้องขา
ติดติดต่อกัน คุณกับเงินสองพันเจ็ด เรื่อง
สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ เจ้าบิ๊กอุบล เบื้องขนครับ เบื้องขน
ยังเป็นผู้หน่อยก็มา
เออ
โอ้คนบางอย่างคนงามเราบีบ
ยังผู้หน่อยอยู่ค่ะ
คนรูปรอเจอแล้วนี่รูปรอครับ
ดูดูคนรูปรอครับนี่
รูปรอ
รูปรอบ่ครับนี่
หลังขาหลังลงขาหลัง
ตรง
ยังงามกล้วยเพิ่น
พร้อมจับนี่ร้อยห้าสิบห้าค่ะ
เจ้าของฟาร์มเพิ่นจับนี่ร้อยห้าสิบห้าเด้อ แต่ว่าควายนี่สูงร้อยหกสิบหกนะครับ
ด้วยสูงเลย
คนเตี้ยค่ะคนเตี้ย
<laughs> เบิ่งนะครับ เบิ่งเบิ่งครับนี่
หัวไปกันเนี่ย
โอ้ย ท่วมเลยครับ ท่วมหัว
แต่ว่าจะเป็นที่อยู่มันเปียกเว้ย
<laughs>
มือหนาพ่อจังเขามาให้เพิ่นจับให้พ่อ
ครับ แม่แม่บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่ครับ ถ้าเพิ่นอยากจะผสมพันธุ์ฟาร์ม
ศูนย์เก้าสี่ค่ะสามหกเก้าแปดห้าสองเก้าเบอร์เซียนคมค่ะ
ครับ ครับ ติดต่อได้เลยนะครับ หน้าฟาร์ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาเกษตรกรครับ แต่ผสมหม่องอื่นนี่ หนึ่งหมื่น บาทเด้อครับ
เออ แล้วของข่อยอัน น้ำมันออก
สีหยังพ่อ
นะ
สีคุณรอตรวจ
สีคุณ
อ่า
มันนี่ก็ออกอีก
ค่ะ แสดงว่าน้องผม
ก็น้ำมัน
สีคุณ
เขาส่งมา มันกดมันจะเปียก นี่นี่
โอ้ยติดได้พ่อติดได้ เท่าไรกันนั้นผ่านหลอด
มัน ที่แปดที่เก่า
โอ้ยมันสิผ่านแล้วตัวนั้นเหลืออีกสองสามหมื่น
เนี่ยเราไม่ออกมานะ
โอ้ยติดแล้วพ่อ ไม่ห่วง
น้ำตู้หูมันบ่
บ่แล้วน้ำติดท้องที่พอเนี่ย
บ่
แม่นนี่นะอันผู้เฒ่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ฮู้
เออเขาบ่ฮู้เด้
เพิ่นมาจังซี่น้ำขึ้นมาสมให้อีกแน่ว่าซั่นโอ้ยก็เลยถามก่อนพ่อน้ำสีหยังให้ถามก่อนถ้าสีใสขึ้นเด้อถ้าสีขุ่นนั่นก็ตัวติดได้ว่ามันก็สีขุ่นนั่นติเราว่า
อืม เออ
สีขุ่นนั่นมันติดแล้วได้พอว่าซั่นบ่ว่าข้าวก็รอให้เราไปสี่สิบห้ามื้อพอเราตรวจ
เจ้าบิ๊กอุบล
ติด สีขุ่นๆนั่นติดพอติดหลายสีใสเดี๋ยวมันจังบ่ติด
อยู่รอคอกข่อยเห็นบอกว่าปลูกหญ้ากำลังกำลังตัดที่เดียวนี่ หญ้าในหญ้า เจ้ากล้วยไปส่งบ่เห็นเอาเลยมันทำ
แม่นมันมืดพอเห็นแต่มองไว้เครื่องก่อน
ว่าถามเพิ่นจะเอาบ่เฟื่องเฟื่อง หมู่บ้านก็ขายไปร้อยห้าสิบก้อนอยู่หน้าเฟื่องงามๆ
บ่ได้
เบิ่งรูปหน้าครับ รูปหน้าเจ้าบิ๊กอุบล
ถ้าไปเอาเองบอกซึ่งก็มีอยู่สามสิบบาท
เอาทำให้
จังไรก็สิหน้าปังกับหน้า เห็นจากเขาอันนี้ เขาก็จะขี่เด้ผม
ขึ้นขี่กันนะพ่อใหญ่
ขี่จังได๋มันอยาก
<laughs>
เขาก็จับไปเลย
เออ เดี๋ยวมันสิตื่นเนาะครับเนาะ
แม่ถ้าเวลาขึ้นต้องจับเข้าดีๆนะคะ
นึกว่าช้าง <laughs> ช้างน้อยเดะนี่
ทีนี้ลูกท่องใบผมมาลูกท่องใบนี่แล้วนี่
มักเอาพ่อก็ไปเลี้ยงต้อยที่ละเมื่อยแล้วได้ยัง พูดมันลูกซื้อมาบ่ถูกบ่พอ ซื้อมาแสนสามเก้า แสนสามหมื่นเก้าพัน แสนห้า
โอ้งามอีหลีว่ะ
เอาไปเลี้ยง ไปส่ง
พ่อใหญ่ภูซื้อเอาแหน่ห้าล้านนี่ ซื้อนำเพิ่นแหน่
เจ้าตัวนั้นเราสิฟ้าตัวนั้น ก็เราไปผสม หากัน ไปมันต้องมาเบิ่งใกล้ๆจังฮู้ว่าไง ต้องในโทรศัพท์บ่ได้
แม่น
จะไปซื้อในโทรศัพท์
เจ้าบิ๊กอุบล โอ้ งามคัก โอ้ย อยากมีเงินห้าล้านเด้
ขี่อยู่มัน
ซื้อเอาเลยนี่มื้อนี้
ข้อยอยากขี่อยู่มันอันบ่แห้งเว้ย
พ่อใหญ่ภู ถูกรางวัลที่หนึ่งสิมาซื้อนำเพิ่นเด้อห้าล้านนี่
หาล้านบ่บ่ทันพออันบ่ทันพอสองปีก็ได้กำไร เขารีบนำเที่ยได้เที่ยหลายปานใดก็จักว่า
ได้ก่อน ของ่ายคือก็จะมันก็สามร้อย
อืมขึ้นไปหนึ่งสามร้อยดอกก็
อืม
บ่ได้
วิธีการน้ำโดนที่ให้หลาย
หลอดละขนาดหลอดละห้าร้อยนั่น
สองร้อยก็สองร้อย
ละสองร้อย
แม่ ชุดละสองพันสองหลอด
สองหลอดสองพัน
แม่นหลอดละสองร้อย หัวหัว ผ่าน
ก็จะไป เพราะว่า เดี๋ยวไปผสมแต่เช้ามันจังสิได้ตัวแม่